ดอยสุเทพเป็นศรีประเพณีเป็นสง่า บุปชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวัน อังคาร สีชมพูสดใส วันนี้ ที่ 4 มิถุนายน 2566 วันนี้ก็เป็นวัน สำคัญในประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งของประเทศไทย ของการเมืองไทย และของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่หันมา ใส่ใจหันมาสนใจ การเมืองไทย วันนี้สำคัญมาก อีกวันหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากวันเลือกตั้งที่พวกเขา เทคะแนนเสียงมาให้กับ บางพรรคที่เขาฝากความหวังไว้นะครับ 14 ล้านเสียงกับ 10 ล้านเสียงถัดมานะครับ ก็ ถือว่าเยอะมาก ก็เป็นพรรคที่ ได้รับฉันทามติ ให้มาเป็นนายกแล้วก็เป็น ตัวแทนของประชาชนในการเข้ามาบริหารประเทศ เพื่อที่จะนำพาประเทศไทยเข้าสู่ ยุค ใหม่ อาจจะดีขึ้น อย่างที่เราหวังนะครับ อย่างที่พวกเขาหวังนะครับ ก็ ยังไงวันนี้ก็เริ่มต้นด้วยการเอาใจช่วยตอน วันนี้เขาก็จะ ทำการโหวต ตำแหน่งประธานรัฐสภา ตำแหน่งสภาผู้แทนราษฎรก็ เห็นว่าจะมีการถ่ายทอดสดด้วยนะ 9:30 น.ทางทีพีรัฐสภาหรือเปล่า 9:30 น.นะครับ ก็ คงไม่นาน ก็คงจะรู้เรื่องนะครับ ก็ แต่ก็มันก็มีข้อแบบว่า ติดขัดตุกๆติกๆอีกอะในรัฐธรรมนูญ ฉบับปี 60 นะครับเขาก็ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการ เสนอชื่อ คนที่จะได้รับตำแหน่งแค่คนเดียว ก็ คนนั้นก็ได้รับไปเลยนะครับ คนนั้นก็ได้เป็นไปแต่ถ้าเผอิญว่า มีสสคนอื่นเนี่ย เสนอชื่อคนอื่นอีก3 4 5 คนแล้วแต่มันเป็นระบอบประชาธิปไตยเนาะ เป็นสิทธิ นะครับ ก็ เขาก็จะใน กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาก็กำหนดแค่ให้สสแค่ 20 คนสามารถที่จะเสนอชื่อใครก็ได้ขึ้นมาชิงตำแหน่งนะครับแค่ 20 คนเอง ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ <laughs> อาจจะเจอพวกฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะตีรวนอะไรเงี้ยเนาะ เขาอาจจะตีรวน เสนอคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย ก็ ก็จริงๆไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็มันก็จะวุ่นวายเนาะมันก็จะยุ่งอ่ะยุ่งยากอ่ะ ก็ ทางออกตอนนี้ก็ได้ท่าน จากการประชุมเมื่อวานเนาะก็ได้ท่าน <laughs> สองพรรคร่วมนะครับ สองพรรคแกนนำ ก็ได้ท่านวันนอร์นะครับ วันมูฮัมหมัดนอมทานะครับ ซึ่งเป็นผู้มีอาวุโสทางการเมือง ก็จริงๆก็ถูกใจผมนะ <laughs> แล้วก็ผิดความคาดหมายนะครับ ก็ แต่เราก็รู้แหละว่าที่ผ่านมาท่านเคยเป็น ประธานมาก่อนนะครับดำรงตำแหน่งนี้มาก่อน แล้วก็เป็นสสมาตั้งแต่ยุคนู้นละตั้งแต่ความหวังใหม่ตั้งแต่อะไรมาแล้วเนาะ โอ้โห ก็ โอเคนะก็ ยอมถอยมา ก้าวไกลจะยอมถอยมา2ก้าว เพื่อไทยอาจจะ ได้มาก้าวนึง ก้าวไปข้างหน้าก้าวนึงอะไรเงี้ย แต่ก้าวไกลอาจจะยอมถอยอะไรเงี้ยนะ แต่ก็เซมหรือเราก็ไม่รู้นะพวกนี้มันอาจจะเป็น แผนการ <laughs> อาจจะเป็น เกมการเมืองที่เขาวางไว้แล้วก็ได้ทางฝ่าย8พรรคร่วมนะ บางทีผมก็คิดนะเอ๊ะเขาแบบว่า เขาอาจจะวางแผนเล่นเกมเพื่อที่จะ ไม่ให้อีกฝ่ายนึง จับทางถูกอะไรเงี้ย ก็ แกล้งเล่นแบบว่าเรื่อง ประธานรัฐสภาเนี่ยให้มันยุ่งเหยิงไว้ก่อนแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งก็เฮ้ยมันทะเลาะกันแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เนาะโอ้ ก็ แต่มันก็อดคิดไม่ได้นะ มันอาจจะเป็นเกมการเมืองก็ได้เราก็ไม่รู้ <laughs> หลอกล่อกันนะครับก็ จนนาทีสุดท้ายเลยเมื่อวานวันที่3ตอนเย็นนะครับโอ้โห สองพรรคใหญ่ก็ออกมาแถลงการเนาะ โอเค ตำแหน่งประธานก็ ท่านวันนอร์ แล้วก็รองประธานคนที่1ก็ก้าวไกลคนที่2ก็เพื่อไทย <laughs> ก็ หรือว่าเขาตกลงกันมาก่อนแล้วไม่รู้เนาะเราก็ไม่รู้อ่ะโอ้โหเล่นเอานักวิชาการท่านผู้รู้อะไรต่างๆสำนักข่าวอะไรต่างๆก็คาดเดาไปเนาะ คาดเดากันไปต่างๆนานา แต่ทีนี้มันก็จะมีปัญหาอย่างเมื่อกี้แหละที่ว่าแหละถ้าเกิดว่ามีการ ใช้สิทธิ์เสนอ คนอื่นเข้ามาอีกมันก็ต้องทำการ โหวตลงคะแนนลับด้วยมั้งเห็นว่า ลงคะแนนลับนะ ลงคะแนนลับว่าจะเลือกใครอย่างเงี้ย <laughs> โอ้โห เสียวกันเนาะเสียว อาจจะมีขบวนการงูเห่าเกิดขึ้น <sighs> แต่ถ้าพวกเขา คิดว่าที่ผ่านมา 8-9 ปีพวกเขาอดทนเป็นฝ่ายค้านอดทนดู ระบอบที่เขาไม่ชอบเนี่ย มา 8-9 ปีเนี่ย แบบด้วยความแบบว่า บีบคั้นหัวใจมากโอ้โหสงสารประชาชนมากอะไรเงี้ย เขาต้องไม่312เสียงนี่คือต้องเทมาให้หมดนะครับต้องเทมาหมดแล้วก็ตามแม่แหนมนะครับพรรค ที่ อาจจะสูญพันธุ์ ในครั้งต่อๆไปอย่างบางพรรคเนี่ยที่เหลือ20กว่าที่นั่งเนี่ยถ้าเกิดว่า หัน กลับหลังหันทันทีเลย <laughs> มาสนับสนุนท่านวันนอร์นะครับก็อีก20กว่าเสียง ครั้งหน้าเขาก็ยังมีโอกาสที่จะ กลับมาเติบโตขึ้นใหม่นะครับอย่างประชาธิปัตย์นะครับ แล้วก็ ยังมีอีกพรรคนึงอ่ะลูกของลูกบรรหารนะครับของลูกบรรหาร ชาติไทยเนาะใช่ไหมพรรคชาติไทยพัฒนาเหรอ นั่นแหละ คุณวราวุธอะไรน่ะ ที่คราวที่แล้วเป็นรัฐมนตรีอะไรล่ะ กระทรวงธรรมชาติเหรออะไรนะทรัพยากรธรรมชาติและความมั่นคงของมนุษย์นั่นแหละ ก็ เห็นเงียบๆครับเงียบมากเลยครับนักข่าวก็ไม่ได้ไปสัมภาษณ์แล้วครับเงียบจริงๆ พรรคนี้เงียบ ก็ถ้าเกิดเขา กลับหลังหันมา โหวตนะครับทั้งประธานสภาทั้งนายกนะครับโอ้โหเขาก็2พรรค3พรรคเนี่ยก็จะได้รับคำสรรเสริญเยินยอนะครับ ไปอีกนานแล้วก็พรรคเขาอาจจะมีโอกาสเติบโตขึ้นมานะครับเติบโตขึ้นมาอีก อย่างเช่นอดีตนะครับกลับมารุ่งเรืองเหมือนเช่นอดีตนะครับเพราะว่ามันก็ไม่แน่4ปีสมมุติว่าพรรค ปัจจุบันเนี่ย ได้เป็นรัฐบาลนะแล้วเขา ทำให้ประสบความสำเร็จ อย่างที่เขาหาเสียงไว้อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวอีก4ปีข้างหน้าพรรคพวกท่านต้องได้แจ้งเกิดแน่ <laughs> ต้องได้เสียงเพิ่มแน่แน่นอนนะครับก็ แล้วก็ ปัญหาต่อไปถ้าเกิดว่ามันยังไม่ครบ376เสียง เขาก็ต้อง ไปอ้อนวอนสว <laughs> อาจจะเป็นล็อบบี้จริงๆอ่ะสวเนี่ยเขา บทบาทหน้าที่เขาเนาะสวนี่มีหน้าที่อะไรเนาะ แต่ก็จริงๆแหละอย่างว่าแหละเขาเข้ามาโดยการได้รับการแต่งตั้งคัดเลือกคัดสรรจาก รัฐบาลชุดที่ผ่านมาเนาะ ก็ เขาอาจจะคิดว่า ต้องตอบแทนบุญคุณกันอะไรเงี้ย สมัยผมเรียนหนังสือนะ เป็นนักเรียนเขาบอกว่าอะไรนะ สวก็คือ สมาชิกวุฒิสภา มีหน้าที่ เป็นสภาพี่เลี้ยงให้กับสส มีหน้าที่ให้คำแนะนำเป็นพี่เลี้ยงนู่นนี่นั่น เพราะว่าเป็นผู้ที่ทรงความรู้ทรงเกียรติภูมิ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับ เป็นหลักพึ่งพิงของบ้านเมืองนะครับโอ้โหคนที่เป็นสวสมัยก่อนเนี่ยคือแบบหัวกะทิงั้นเลยครับ เราเป็นนักเรียนแล้วก็จำมาเนาะโอ้โหสวนี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยตำแหน่งแบบว่า เป็นตำแหน่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากคือเราคิดสมัยเด็กนะครับ ก็ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ แต่พอมาเห็น ปัจจุบันเราก็แบบว่า เราต้องกลับไปคิดใหม่ว่า เอ๊ะ ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วทุกวันนี้เหมือนกับว่าเขาทำตัวเป็นกระบอกเสียงให้กับ คนที่เลือกเขาเข้ามานะครับ ทั้งที่เขาเข้ามา ก็ไม่ได้รับการคัดเลือกจากประชาชนแหละ ไม่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนนะครับ ก็ <sighs> แต่เขาก็มาบอกว่าอะไรนะไม่อยากให้บ้านเมืองวุ่นวายไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งกัน ถ้าไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งก็ เขาก็ต้อง โหวตทั้ง ประธานรัฐสภาทั้ง ของนายกนะครับเนาะ โหวตเลือกนายกนะครับ ยังไงก็ต้องโหวตนายกนะครับ ถ้าไม่อยากให้บ้านเมืองวุ่นวายนะครับ เพราะว่าแล้วก็อายุของพวกเขาก็จะเหลืออีก ปีหรือปีกว่ามั้ง ถ้าเกิด ก็ผมคิดเล่นนะถ้าเกิดว่าสวท่านไหนโหวตให้กับ คุณพิธาเป็นนายกเนี่ย สมัยต่อไปเขาอาจจะได้รับการเขาเรียกอะไรตอบแทนน้ำใจหรืออะไรสักอย่างก็แล้วแต่นะครับตอบแทนความดีนะครับที่เขาทำในครั้งนี้นะครับกลับมาเป็นสวอีกนะครับ จริงๆ ทางพรรครัฐบาลอาจจะตอบแทนบุญคุณอาจจะตอบแทนทั้งบุญคุณทั้งน้ำใจอะไรแล้วแต่ละแล้วแต่จะคิด ในการที่กระทำ เพื่อชาติในครั้งนี้นะครับ <laughs> ให้ประเทศชาติมันเดินหน้าไปด้วยดีนะครับ <sighs> เราก็ได้แต่หวังเนาะ เราก็ได้แต่หวังนะครับก็ อยากจะให้มัน จบลงด้วยดีนะครับทั้ง ประธานรัฐสภานะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็ นายกนะครับ นายกก็หลังจากเลือกประธาน รัฐสภาเสร็จแล้วก็ภายใน15วันต้องเลือกนายกให้ได้ ต้องเลือกนายกให้ได้ ก็คือไม่เกินวันที่24เหรอ วันนี้4เนาะ ถ้า10ก็10วัน 14 14ก็10วัน ประมาณ20อะเนาะ ประมาณวันที่20ไม่เกินวันที่20นะครับ ก็ เราต้องได้นายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่า คงจะเป็น คุณพิธาซึ่งมาจากพรรคก้าวไกล แล้วก็ เป็นคนที่ได้รับ ฉันทามติจากประชาชนนะครับ 14 ล้านเสียง เลือกเข้ามาเป็นนายกนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้ ประเทศ ชาติของเราเนี่ยหยุดกึกอยู่กับที่นะครับ ติดหล่มนะครับ ติดหล่มการเมืองนะครับ ก็อยากจะให้คนหนุ่มคนนี้นะครับ เข้ามาฉุดประเทศไทยขึ้นมาจากโคลนตมนะครับ <laughs> ก้าวสู่เวทีโลกอย่างสง่างาม สง่าผ่าเผยนะครับ ระบบเศรษฐกิจนักลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะ มีความไม่วางใจนะครับ ก็จะแห่มาลงทุนนะครับ ตลาดหุ้นนะครับ ก็จะกลับมาคึกคักซื้อขายนะครับ ต่างชาติก็จะกลับเข้ามานะครับ ขนเงินกลับมาลงทุนต่างประเทศ เอ้ย กลับเงิน กลับขนเงิน ขนเงินกลับมาลงทุนในประเทศไทยนะครับ หลังจากที่แห่ถอนออกไปนะครับ ขายทิ้ง ขายทิ้งนะครับ ออกไปนะครับ อันนี้พูดถึงตลาดหุ้น <laughs> เราติดตามข่าวเนาะ นั่นแหละ ก็อยากจะให้จบลงด้วยดีอย่างนี้นะครับ ไม่เกินวันที่ แต่ ไม่เกินวันที่ 20 แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็เอาใจช่วยวันนี้ก่อนนะครับ ก็ประมาณ 9:30 10 โมง 11 โมง เดี๋ยวก็คงรู้มั้งเนาะ ถ้ามีส่งคนเดียวก็คือท่านวันนอร์ได้แน่นอน แต่ถ้ามี แตกแขนงมา 2-3 คนเนี่ย ก็ต้องทำการลงคะแนน โดยวิธีลับ แต่มันก็มีเห็นว่ามีข้อยกเว้นอีกนะว่าเอ้ยไม่ต้องลงคะแนนด้วยวิธีนี้ก็ได้อะไรเงี้ยสัก อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปเนาะ ก็วันนี้ก็ลุ้นๆนะครับ ลุ้นมากเลย <laughs> อยากให้ท่านวันนอร์ได้เป็นนะครับ ก็โอเคท่านเป็นกลางเนาะ ก็มาจากพรรคเล็กนะครับ ท่านก็บอกท่านมาจากพรรคเล็ก ท่านไม่เคยหวัง ไม่เคยฝันเลย แต่ก็ได้รับความไม่วางใจ ท่านก็ คงถือว่าเป็นเกียรติท่านแหละ เกียรติประวัติ ก็ท่านก็อายุมากแล้ว แต่ก็มีพรรษาทางการเมือง พรรษาทางการเมืองสูงมากนะครับ ก็คงสามารถควบคุม บรรดาสสเวลามีการประชุม เวลามีการพิจารณานู่นนี่นั่นนะครับ ให้ดำเนินการไปด้วยดีนะครับ ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รอลุ้นไปด้วยกันเด้อ